ของ สอง ประตูเนี่ยตัวนี้ก็จะดูมีความ เรียบๆกว่าเนาะในตัว HI-LANDER เนี่ยจะดูมีมิติรวมๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ารุ่นตัวของ Speed นะครับแล้วก็รุ่นที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคือรุ่น HI-LANDER นะครับสี่ประตูแล้วก็ สอง ประตูนะครับเหมือนกับตัวของ HI-LANDER เลยนะขาดไม่ได้เลยนะครับตัว X ต้องอยู่กลางใจของทุกคนนะครับ
I'ma break your neck.
สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้นะมาอยู่งานเปิดตัว isuzu X-Series นะครับ แรงทะลุเวิร์สนะครับ โดยตัวที่เอามาทำเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีรุ่นตัวของ Speed นะครับ แล้วก็รุ่นที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคือรุ่น HI-LANDER นะครับ ซึ่งมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูรอบๆคันไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เริ่มจากในโซนของด้านหน้าก่อนเลยเนี่ย ตัวบริเวณกระจังหน้าเนี่ยจะเป็น แต่งพิเศษนะครับที่เป็นสีแดงแบบนี้นะ เนี่ยก็จะทำให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าก็สวยดีนะครับ ช่วยเพิ่มความดุดัน ผมรู้สึกว่ามันดูแบบว่าดูเต็มมากขึ้นในเรื่องของกระจังหน้านะครับ แล้วก็จะมีบนนี้ ฝากระโปรงรถเนี่ยจะได้เป็นลายตัว X นะครับ เป็นสีเทาแบบนี้เลยก็ จะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในบริเวณข้างหลังด้วยเนาะว่ามีลวดลายเป็นยังไงนี่ แล้วก็ ไล่มานะครับ ในส่วนของล้อเนี่ย ตัวนี้จะได้เป็น ล้ออัลลอยครับ ขนาด สิบแปด นิ้วเนาะ เป็นสี ดำเงาแบบนี้ นี่ก็เป็นก้านแบบหลายๆก้านอย่างนี้ ยางนี่เป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ ยางหน้า ล้อดำนี้ก็สวยดีทุกคนรู้สึกว่า เข้ากับรถดีคันนี้นี่เห็นไหมเป็น X Series ก็ต้องมีอย่างนี้ด้วย มีตัว X Series นะครับ ไล่มา แล้วก็ที่ด้านท้ายรถเนี่ยก็จะมีตัวของ Sport Bar นี้ติดมาให้นะครับ จะเป็น Sport Bar สีเทาเนาะ ซึ่ง ตัวที่ทำเนี่ยจะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ในตัวสีขาวเนี่ยบาร์มันจะออกแบบเทาอ่อนๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ ตามตัวถังของรถครับ แล้วก็นี่ครับบริเวณท้ายเนี่ยก็จะได้ลายเป็นของ X Series มาเหมือนกันนะครับ นี่ จะเป็นสีเทาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆนะครับที่ X Series ตัวนี้ได้แต่งรถหรือว่าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยครับ มาครับมาดูกันที่ภายในกันต่อนะครับ ก็ลืมบอกไปนิดนึงเนาะตัวของ X Series ตัวนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นเนาะเพราะรู้สึกว่ากลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ชอบเล่นเกม โฆษณาเขาจะมาคอนเซปต์เนี่ยถ้าเราเห็นโฆษณาเขาเนี่ยมันจะออกแนวเกมเกมนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วย ซึ่งภายในเนี่ย โทนการออกแบบนะครับจะออกเป็นโทนสีดำเทานะครับในตัวของ HI-LANDER เนี่ยแล้วก็มีสีแดงเนี่ยแซมแทรกอยู่นะครับในอย่างพวกได้ตะเข็บแดง ตามคอนโซลตามเกียร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ เรื่องของหน้าจอเนี่ยก็คือจะได้เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับทุกคน แล้วก็จะมี detail นิดนึงนี่อ่ะกล้อง pan ให้หน่อย เห็นไหมมันจะเป็นสีดำแดงนะ ก็คือเขาเนี่ยจะ ไม่ทิ้ง คอนเซปต์ตรงนี้ไป หน้าจอแสดงการขับขี่ครับก็เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วเนาะสไตล์สปอร์ต แล้วก็ตรงนี้เลยที่เบาะเนี่ยจะมี ตัว X อันนี้อยู่ ซึ่งมันย้ายจุดมานะครับ คือเขาบอกว่าก่อนเนี่ยมันจะอยู่บริเวณหัวเบาะเนาะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะได้อยู่กลางใจทุกคน นี่ไงเขาบอกมา มันจะตรงใจเราพอดีแล้วเรานั่งนะปุ๊บนะพิงหลังไว้นะตัว X นี่ก็จะอยู่กลางใจเราพอดีเลยนะครับผมให้เดี๋ยวไปดูพื้นที่ของเบาะนั่งแถวสองกันต่อครับ อ่ะมาดูเบาะนั่งแถวสองกันหน่อยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเอาจริงๆเนี่ยคันนี้ HI-LANDER เนี่ยเบาะอะไรต่างๆที่เป็นเบาะหนังเนี่ยค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับ เบาะหน้าก็นั่งสบาย ลืมบอกไปนิดนึงเมื่อกี้บริเวณคอนโซลหน้าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปตัว X อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่บริเวณฝั่งคนนั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็แถวสองเนี่ยก็มี แอร์มาให้นะครับสองตัวด้านหลังก็มีแอร์มาให้ไม่ได้ใช้แอร์ร่วมกับข้างหน้าเนาะแล้วก็พื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะเนี่ยตรงกลางก็มีที่พักแขนเนาะที่วางแก้วน้ำมาให้สองใบ โดยรวมเนี่ยข้างในเนี่ยผมถือว่าสวยนะกับโทนสีที่เลือกมาที่เป็นดำเทาเนี่ยรู้สึกว่ามันดูเท่แล้วก็ดูเหมาะกับคอนเซปต์ X Series ดีครับ มาครับมาดูที่รุ่น Speed กันต่อนะครับ ซึ่งในรุ่น Speed นะก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว สอง ประตูนะครับ ก็ลืมบอกไปว่าตัว Speed เนี่ยก็จะมีทำทั้งตัว สี่ ประตูแล้วก็ สอง ประตูนะครับ เหมือนกับตัวของ HI-LANDER เลยนะครับ ซึ่งทำทั้งสอง สองแบบเหมือนกันนะทั้ง สี่ ประตูแล้วก็ สอง ประตู ก็ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับ ในตัว X Series ของตัว Speed เนี่ยก็บริเวณด้านหน้านะครับ จะมีชุดแต่งกระจังหน้าที่เป็นสีแดงมาให้นะครับ รวมถึงพวกสปอยเลอร์เนาะ ตรงนี้จะเป็นลายคาร์บอนต่างๆเนี่ย ก็สวยดี แต่ก็ น่าจะเป็นสีทับนะตรงนี้ อันนี้ไม่ชัวร์ แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่คาร์บอนจริงหรอกตรงนี้ แล้วก็บริเวณฝากระโปรงเนี่ย X Series ตัวนี้จะต่างจากตัว HI-LANDER นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายเทาแดงนะทุกคนนี่ก็จะแต่รู้สึกชอบแบบนี้มากกว่านะ รู้สึกว่ามันมีความดุดันมากกว่าทุกคน มาแล้วก็เดี๋ยวไล่ไป รอบๆพร้อมๆกันนะครับ ไฟก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับ Daytime ล้อคันนี้ เหมือนกับตัว HI-LANDER สีเดียวกันเป็นสี ดำเงาเนาะ เป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ เท่าไหร่ สองร้อยสิบห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับสำหรับยางตัวนี้ แล้วบริเวณด้านข้างรถเนี่ยในตัวของสองประตูเนี่ยตัวนี้ก็จะดูมีความ เรียบๆกว่าเนาะในตัว HI-LANDER เนี่ยจะดูมีมิติรวมๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับเนี่ย ไล่ๆมาเลยเนี่ยมันจะดูมีความแบบว่าตรงๆเรียบๆกว่าเนาะในตัวของ Speed นะครับแล้วก็บริเวณ ท้ายรถเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมนะครับก็จะมี ลายมาให้เหมือนที่บริเวณกระจังหน้าเอ้ยฝากระโปรงหน้าทุกคนพูดผิดแหมเบลอไปหมดละ เหมือนฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้านี่ก็จะเป็นสีเทาครับแล้วเป็นสีแดงตัด ลายอย่างนี้เนาะเพิ่มความดุดันมาให้ในตัวของ X Series นะครับให้เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยครับ มาดูกันที่การออกแบบภายในกันต่อนะครับสิ่งที่อาจจะต่างกันนิดนึงนะระหว่างตัว HI-LANDER กับตัว Speed เนี่ยตัว Speed เนี่ยภายในเนี่ยจะออกมาเป็นโทนสีดำแดงนะครับถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาดูกันพร้อมกันเนาะในอย่างแค่ตรงนี้ก็เป็นสีแดงแล้วเนี่ยแล้วก็ บริเวณคอนโซลข้างหน้าเนี่ยอ่ะเนี่ยตรงนี้บริเวณคอนโซลเนี่ยให้ทุกคนเห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็น ลายสีแดงเนาะจะเป็นสีแดงสดขึ้นมาเลยเนี่ย แดงไล่มาดำอย่างนี้เนาะไล่มาหน้าจอก็เหมือนเดิมครับเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้ว โทนจะเป็นสีแดงดำเหมือนกันอ่ะตัวเนี้ยก็รองรับหมดนะครับ Android Auto Apple CarPlay ตัว HI-LANDER ก็เหมือนกันรองรับหมดเหมือนกันแล้วก็หน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตเนาะตามที่เขาบอกบริเวณเกียร์เนาะเนี่ยเกียร์ขอบเกียร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ดำแดงหมดเลยเอางี้คือคันนี้จะเน้นเป็นสีแบบว่าดำแดงเนาะทุกคนแล้วก็มาดูในเรื่องของเบาะนะครับเบาะเนี่ยก็จะเป็นผ้าเนาะตัวเนี้ยแล้วก็จะเป็นสี สีดำนะตัดกับสีแดง ก็จะดูผมว่าก็สวยดีนะมีความสปอร์ตมีความอะไรดีและเหมือนเดิมนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับตัว X ต้องอยู่กลางใจของทุกคนนะครับในตัวนี้ผมชอบมากอันนี้คอนเซปต์เนี่ยอยากรู้จริงๆนะใครคิดเนี่ยย้ายจากหัวมาอยู่ข้างหลังนะมันจะตรงกับใจของเรานะครับทุกคน ผมนี่ชอบสุดๆอันนี้วันนี้เป็นกระจกนะครับไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นรวมๆนะครับของในรุ่นของ Speed นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว X Series ของ Isuzu ทั้งสองรุ่นนะครับในตัว HI-LANDER แล้วก็ตัว Speed นะครับซึ่งสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่โชว์รูมตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับและคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูรถรุ่นอะไรกันหรือทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
I'ma break your neck.
I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time.